รู้สึกมีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกดีใจปลาบปลื้มเป็นอย่างมากที่ ลูกได้ มีความคิดที่อยากจะบวชภาคฤดูร้อนนะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่มีโครงการ นี้ขึ้นมาค่ะ อยากจะฝากไว้ก็คืออยากจะให้มีโครงการนี้แบบติดต่อทุกๆปีอะค่ะเพราะจะทำให้ผู้ที่เป็นบิดามารดารู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างมากอะค่ะ
เออขอให้น้องๆหรือพี่ๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ขอให้มาบวชนะครับ เพื่อให้ พ่อแม่ได้ภาคภูมิใจสักครั้งหนึ่งนะครับของชีวิตเป็นลูกผู้ชายก็ต้องได้บวช
อ๋ออยากจะให้มีโครงการอย่างนี้ตลอดไปค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นเกียรติ แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
ได้บุญกุศลในการบวชครั้งนี้เพื่อ แผ่บุญนี้ไปให้กับครอบครัวครับ เปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันครับ จากที่เคยตื่นสายก็ตื่นเช้าครับ
รู้สึก ประทับใจก็ดีครับกิจวัตร ก็ดีครับกิจวัตรดีขึ้นครับ ตื่นจากการตื่นสายหน่อยก็ตื่นเช้าครับตีสี่ครึ่งนะครับ แล้วก็ออกบิณฑบาตตอนเช้าครับ ก็ประทับใจที่ มีพระ พี่เลี้ยงดีครับพระสอนดีแล้วก็พาไป ทัศนศึกษาที่อื่นเยอะแยะต่างๆมากมายครับ ก็เริ่มจากการตื่นก่อนนะครับ การตื่นนี่ก็ตื่นสายประจำครับ แล้วก็ ไม่ไม่ค่อยช่วยพ่อแม่ก็จะหันไปช่วยครับ
รู้สึกดีครับเพราะว่าเป็นโครงการที่ดี พระพี่เลี้ยง ดูแลดีดูแลเป็นอย่างดีครับได้รับความอบอุ่นจากพระวิทยากรและพระพี่เลี้ยงครับผม อยากให้ทุกคนมาบรรพชา โครงการสามเณรภาคฤดูร้อนวัดเจดีย์หลวงครับผม หลังจากที่ได้มาบวช ตอนอยู่ที่บ้านตื่นสายแต่พอมาอยู่ที่วัดได้ตื่นตีสี่ครึ่ง ทำกิจวัตรประจำวันแล้วก็ทำวัดสวดมนต์และเจริญสมาธิภาวนาครับผมทำให้เรามีสติมากขึ้นครับ